ลุงทำอะไร
ตัดชะอม วันนี้ สองสามเจ้า
ปลูกชะอมสร้างรายได้ค่ะ ปลูกครั้งเดียวมีรายได้ตลอด นี่ค่ะ การดูแลรักษาก็ไม่ยากค่ะ นี่ค่ะ ปลูกครั้งเดียว เก็บขายได้ตลอดเลยนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกค่ะ ยอดชะอมลุงปลูกอยู่ทางนู้นวันนี้เราเข้าสวนตัดชะอมเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ปลูกชะอมสร้างรายได้ สวัสดีค่ะ